หลายคนที่เชื่อว่าการทำความดี การสะสมเสบียงแห่งความดี เราก็จะได้สวรรค์อยู่แล้ว แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่เป็นอุปสรรค เป็นสิ่งหนึ่งที่หลายคนไม่รู้ ว่าสิ่งนี้มันจะทำให้เราไม่ได้เข้าสวรรค์แม้ว่าเราจะทำความดีเยอะแยะนะเหรอ คืออย่างนี้คุณผู้ชม หะดีษบทหนึ่งที่ท่านนบีได้กล่าวไว้นะฮะ และเป็นหะดีษซอฮีฮ์ด้วยนะ บันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรีและอิหม่ามมุสลิม ท่านนบีเคยกล่าวว่าบรรดาคนที่ยุแย่ใส่ร้ายคนอื่นเนี่ยจะไม่ได้เข้าสวรรค์ ท่านนบีพูดสั้นๆอย่างนี้เลยนะฮะ บรรดาผู้ที่ยุแย่ใส่ร้ายผู้อื่นเขาจะไม่ได้สวรรค์ เราพูดถึงเรื่องของการนินทาใช่ไหม การนินทาเนี่ยเรานินทาเขาความดีของเราถูกยกไปให้เขา เมื่อความดีคนที่นินทาคนอื่นหมด ความผิดบาปคนที่เรานินทาถึงเนี่ยจะถูกทายเทมาที่บัญชีของเรา แต่ถ้าเป็นยุแย่ ถ้าข้อมูลไม่จริงแล้วไปใส่ร้ายคนอื่น ท่านนบีบอกเลยว่าไม่ได้เข้าสวรรค์ เห็นไหมฮะ ถามว่าอะไรน่ากลัวกับกัน มันน่ากลัวพอกันเลยคุณผู้ชม ทำความดีตั้งมากมาย แต่ดันปากชอบไปพูดถึงใส่ร้ายคนอื่น จะไม่ได้สวรรค์เพราะความที่เราไม่ระวังตัวเอง ข้อมูลที่ได้มามันใช่หรือเปล่า หลายคนอาจจะมั่นใจในข้อมูลของตัวเองก็เป็นสิทธิ์ของท่าน แต่สำหรับผมผมไม่มั่นใจ ผมจึงไม่เคยที่จะไปหยิบยกคนเอามาวิจารณ์ ผมไม่ยอมที่จะเสี่ยง เพราะท่านนบีถึงขนาดย้ำและเป็นหะดีษซอฮีฮ์ด้วย คนที่ยุแย่ใส่ร้ายคนอื่นจะไม่ได้เข้าสวรรค์น่ะ ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์เนี่ยได้ไปเห็นนรกมาแล้ว ท่านนบีได้เห็นนรกมาแล้ว และท่านนบีได้รู้ว่าคนที่อยู่นรกส่วนใหญ่เพราะปากเพราะลิ้น คนที่ฆ่าคนตายเป็นฆาตกรลงนรกไหมลงนรก แต่คนที่ส่วนใหญ่อยู่ในนรกกลับไม่ใช่เพราะมีด แต่เป็นเพราะปาก มันเป็นความชั่วที่กระทำโดยง่ายมาก อาจจะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ แต่เราเผลอไปแล้วอ่ะ คุณได้ร่วมใส่ร้ายไปแล้วอ่ะ ก็ไม่ได้เข้าสวรรค์สิ เตาบัตเลยครับรีบเตาบัตตัวเลย รีบขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์เลย ในเมื่อยังมีชีวิตอยู่อย่างเงี้ย เตาบัตได้ ทันครับ ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์เสียใจหยุดยั้งจะไม่ทำอีก แล้วก็อ้อนวอนขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ทำเลย จะไม่ได้เข้าสวรรค์เลยเหรอบัง บังไม่ได้พูด นบีพูด นบีบอก คนใส่ร้ายคนอื่นจะไม่ได้สวรรค์ แล้วสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวัน ข้อมูลมันร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆหรือเปล่า มันชัวร์จริงๆหรือเปล่า แล้วถ้ามันไม่ชัวร์ล่ะ นั่นคือการใส่ร้ายโดยทันทีครับคุณผู้ชมครับ มันก็เป็นกลลวงของชัยฏอนที่ชัยฏอนเนี่ยมันรู้ ถามว่ามีคนไปชวนท่านซีนา ท่านไม่ไปหรอก อีหม่านท่านแข็งแรง มันชวนท่านเนี่ยเล่นการพนันท่านก็ไม่ไปเล่นหรอก เพราะอีหม่านท่านแข็งแรง แต่มันจะยุกับเรื่องง่ายๆอย่างนี้แหละ ยุให้เราเนี่ยเกลียดคนนี้ใส่ร้ายคนนั้น พูดจาถึงคนนั้นในทางที่ไม่ดี มันจะยุอย่างนี้แหละ ทั้งนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นผู้ถูกอธรรมจากคนอื่นนะ แต่ด้วยความเกลียดชังความโมโหเนี่ยแหละ เราอยากจะให้คนเกลียดคนเนี้ย เพราะมันไม่ดีกับเรา คนที่ไปยุแย่ใส่ร้ายคนอื่นไม่ได้สวรรค์ไอ้คนที่ทำไม่ดีกับเราก็อาจจะไม่ได้สวรรค์ แล้วไม่ได้สวรรค์ทั้งคู่มันดีตรงไหน สุนัขมันไม่ได้เห่าแค่คุณคนเดียว ใครเดินผ่านมันก็เห่า มันเห่าคุณคุณเฉยๆมันก็เบื่อ ทำไมเราถึงต้องมานั่งเสียเวลาทะเลาะกับสุนัขที่เห่า เพราะเราปล่อยมันไม่ได้ไง เราไปยึดติดไง เห่าเราได้ยังไง รู้ไหมฉันเป็นใคร อยู่อย่างเงี้ย คนอื่นเขาเดินไปไกลแล้ว เขาเจอไอ้คนนี้เหมือนกัน แต่ทำไมเขาไม่เห็นจะสนใจเลย เพราะเขาปล่อยวางไงก็มองว่ามันเป็นสุนัขที่เห่ามันก็เห่าไปก็แค่นั้นเองอย่าให้ความชั่วของใครมาเปลี่ยนความดีในตัวของเราอย่าให้ความชั่วของใครมาบีบคั้นทำให้เราจะต้องเลวตามไปด้วยบางคนอาธรรมกับเราแต่ความดีเขากลับเยอะเขาอาจจะเป็นคนดีคนนึงแหละแต่เขาเคยอาธรรมกับเราเรื่องนึงนั่นคือเสี้ยวหนึ่งของชีวิตที่เขามาทำไม่ดีกับเราถ้าเขาไปยืนต่อหน้าพระพักตร์ของอัลลอฮ์เขาอาจจะต้องชดใช้ด้วยผลบุญแต่มันยังเหลือเยอะเขาอาจจะได้ไปสวรรค์แต่สำหรับตัวเราเรายังเครียดแค้นวนเวียนอยู่กับไอ้คนคนนี้คิดแต่ว่าไอ้คนคนนี้มันไม่ดีกับเราพยายามที่จะทำร้ายพยายามที่จะรังแกอะไรก็แล้วแต่สะท้อนกลับมาคือเราก็มีโอกาสไม่ได้ไปสวรรค์มากเช่นเดียวกันถ้าพูดความจริงเรื่องของเขาเอามาเมาส์สนุกปากเรียกว่านินทาผลบุญกองที่เขาบาปเขามาที่เราถ้าเป็นใส่ร้ายนบีก็บอกอีกว่าไม่ได้เข้าสวรรค์อ๋ออัสตัฆฟิรุลลอฮ์นึกถึงก็วาบเหมือนกันเราเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่า